ธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายไหนวันนี้
ทีเด็ดเก่าครับ
อ๋อยอมทีเด็ดเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาที่นั่น
ก็มี เยอะแยะครับหลายคนครับช่วยกันครับใช่
ก็พวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
23ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง178ได้มั้ง
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ63 62เนี่ยครับประมาณ
เราหมดตายอะไรครับ
ก็ มวยเข่าครับดุดันครับ
เฮ้ย อย่างวันนี้เราเจอกับศักดิ์ศรี
ครับ
เคยเจอมาไฟต์หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเจอ
เมื่อตอนเปิดโควิดวันนั้นต่อยที่
ใช่ครับ ที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้น เป็นไง
ก็ว่ากลับมาเพิ่งกลับมาใหม่ครับสภาพไม่ค่อยมีครับ
เพิ่งกลับมาไฟต์แรกด้วยแล้วพอดีวันนั้นไปพลาดแพ้เขาใช่ไหมคือเป็นไงร่างกายมันยังไม่พร้อมหรือว่า
ครับ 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 ร่างกายยังไม่เข้าที่ครับ
อืม
ไฟต์นี้ก็น่าจะโอเคครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
เวทเนี้ยครับ128เนี่ยครับ
อ๋อ 128นี้เลยแต่ไฟต์นั้นคือร่างกายคือว่ายังไม่เต็มร้อย
ครับ ครับ
ตอนนี้ร่างกายเราเป็นไง
ก็ดีแล้วครับดีขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
90ครับ
90% ได้เนาะ อย่างวันนั้นเราเจอเขาเนี่ยเขามีอาวุธอะไรที่ว่าจุกจิกกวนใจ
มีแข้งขวานะครับ
อ๋ออาวุธเขามีแข้งนำ แล้วอย่างวันนี้เราแก้เกมวางเกมไงมา
แต่ ก็ต้องรอดูครับ
มีอาวุธอะไรเสริมไหมสำหรับเรา
ก็มีหมัดมีศอกเสริมมา
อ๋อเสริมขึ้นมาเลยเนาะแล้วตอนนี้ร่างกายเรานี่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไหมตอนนี้
ครับก็โอเคอยู่ครับ
อาการบาดเจ็บนี่ไม่มีเลยนะ
ไม่มีครับ
คือพร้อมไฟต์นี้คือล้างตาได้เลย
ครับ
อันนี้ก็คือไฟต์ที่2เลยใช่ป่ะที่ต่อยตั้งแต่เปิดโควิดมา
ใช่ครับไฟต์ที่สอง
ก็คืออย่างถ้าวันนี้เราเข้าไปสอบนี่น้ำหนักคิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินสักปอนด์หนึ่งครับ
คือมาวิ่งใช่ไหมมายืดกล้ามเนื้อหรือแบบวิ่งทำร่างกายนิดนึง
ครับ ครับ
คือสบายๆว่างั้นเถอะ
ครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีครับ
อ่ะเราต่อยมารวมๆนู่นนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ เกือบ200ครับ100กว่าครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนหน่อยวันนี้
ก็วันนี้ฝาก ติดตามด้วยครับผมทำเต็มที่ครับ
นี่คือล้างตาได้ไม่ได้
ได้ครับ
ต้องได้แล้วเนาะโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับ